เฮ้ย ลุงว่ะ
โอ้ทำไมมันร้อนอย่างนี้นะเนี่ยนี่มันฤดูร้อนนี่นาน้องแพทริเซีย
กำลังบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยออกมา
เล่นน้ำกันมาผ่อนคลายกันดีกว่า
โชว์เรือนร่างกันให้เต็มที่ดูอย่างฉันสิหืมโอ้เมลอนเมลอนเลย
วันนี้เราอยู่ในเกม Yggdra Chronicle กันอีกเช่นเคยและวันนี้
มีอีเวนต์นะครับขุมทรัพย์ฤดูร้อนเป็นอีเวนต์ที่จะเปิดให้เล่นถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับตกเลยว่าต้องรีบเล่นนะครับเพราะว่าแค่คุณผ่านด่านแรกนะครับคุณก็ได้มารูรุฟรีแล้วนะครับผมเป็นซัมเมอร์ของเราและถ้าใครอยากเล่นตอนนี้นะครับลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างนี่ก็โหลดได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีตัวละครนะครับเพราะเขามีสุ่มร้อย roll รออยู่นะครับยังไม่หายไปไหนนะไปสุ่มกันได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าขุมทรัพย์ฤดูร้อนนี่มีอะไรบ้างนะครับนี่ เป็นกิจกรรมนะครับสำหรับซัมเมอร์เลย เป็นบทอีเวนต์นี่นะครับผมลางสังหรณ์ของการผจญภัยเอาละ
และนี่คือจุดเริ่มต้นของลางร้ายเราจะได้ไปพบกับน้องมารุรุซัมเมอร์น้องมารุรุที่อยู่ในชุดว่ายน้ำที่พร้อมต่อสู้
ทันทีที่เหนี่ยวไกปืนบอลลูกเล็กก็ถูกยิงไปทางมารุรุ นี่ไงโดนไปดิ
และนี่ก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฤดูซัมเมอร์จุดเริ่มต้นลางสังหรณ์เกิดขึ้นที่หาดทรายเอาล่ะทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเตรียมจัดทีมได้เลยครับเราจะไปบูกันแล้ว
หาดทรายนะครับผมนี่เป็นแผนที่หนึ่งนะครับบอสพลังต่อสู้ตอนนี้ก็คือ สองพันหกร้อย นะครับของบอสของเรานี่ สี่พันห้าร้อย เหลือๆอยู่แล้วโอเคไปกันต่อนะครับทีม line up เดิมเลย
ดูจากค่าพลังบอสแล้วเนี่ยพอเข้ามาในด่านปุ๊บผมกด auto ได้เลยส่วนถ้าใครไม่มีเนี่ยก็เล่นเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมีคูณมาให้ครับตอนนี้ผมก็ปรับได้แค่คูณสาม
ผมว่ามอนมันน่าจะกด auto ได้นะครับเพราะดู line up แล้วมันไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่
ผมปล่อยบอท auto เลยครับบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกพลังเราต่างกันเกินไปผมเคลียร์ด่านที่สองต่อครับเป็นหาดทรายที่สองพลังเรายังต่างกันอยู่สองเท่าก็ปล่อยบอทเคลียร์ครับก็เหมือนเดิมครับผมง่ายๆ easy ปล่อยบอทไปกินข้าวไปอาบน้ำไปยังได้เลยผมเคลียร์จนมาถึงด่านซัมเมอร์ที่เจ็ดซึ่งด่านนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาแล้วฮะเพราะว่าพลังเราต่างกันแค่สามร้อย
ไปกันต่อตอนนี้เนี่ย monster เริ่มตึงมือแล้วนะครับดูจากพลังรบแล้วเนี่ย สี่พันห้าร้อย หนึ่งร้อย นี่เป็นพลังของผมนะครับพลังแนะนำคือ สี่พันสองร้อย ถ้าตอนนี้ใช้บอทนี่อาจจะแพ้ได้เดี๋ยวผมลองใช้บอทดูก่อนว่าเป็นยังไงคิดว่าน่าจะแตก โอเคนะครับแต่ลองดูนะถ้าใช้ปล่อยบอทไปเนี่ยผมว่าน่าจะไม่รอดนะครับอาจจะต้องเล่นมือ
ผมต้องการทดสอบปล่อยบอทดูว่าบอทจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ไหมเพราะผ่าน turn แรกไปเนี่ยน้องมารูรุก็ไม่ได้กางโล่อย่างที่ผมคิดจริงๆด้วยครับไม่ได้เสกโล่ด้วยยืนเป็นเสาหลักเมืองเลยครับจนสุดท้ายก็โดนโจมตีเอาเป็นว่าเกือบตายครับดูฮะสี่ตัวนี่เอาน้องมารูรุผมหายไปครึ่งหลอดต่อไปเป็น turn ของเราครับ turn นี้จริงๆเนี่ยต้องกางโล่แล้วครับแต่บอทเนี่ยไม่ได้กางนะครับก็ heal แล้วก็ใช้ skill ตามใจชอบเลยทีนี้ทุกคนก็พอจะรู้ใช่ไหมครับว่า turn ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นใช่แล้วครับน้องมารูรุของผมไปหวันเลย
นั่นไง ไปแล้วไงงามนะแบบเนี้ยเอาล่ะจะรอดไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไม่มีตัวแทงแล้วอาจจะแบบว่าหมัดแลกหมัดกันเลยทีเดียว ถูกพิษ แต่ยังไม่เป็นอะไรครับทำการฮิวเพิ่ม energy มา ยูเรียสับต่อด้วยอิสกาโมโรดาต่อ
สู้ไปสู้มาวันที่ผมเหลือสองตัวส่วนอีกฝั่งเนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวครับ
เรียบร้อยถูกพิษแต่เอาละครับเป็นการ turn หนึ่งหนึ่งกันแล้วตอนนี้ ระหว่างอิสกากับงูดึกดำดื๋ย ปัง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาโจมตีทีเดียว ไอ้ห่านี่มันโจมตีสามทีเรียบร้อยแต่ผมว่าอิสกาน่าจะ เจอกันจุด save แล้วครับจังหวะนี้ปักถูกเลือดไหลติดเลือดยาพิษ อุกกาบาตลงบ้งยังไม่แตกไอ้งูฉก โอเคครับ อย่างที่ผมคาดเดาจริงๆด้วยนะฮะว่าเราไม่สามารถให้บอทสู้ได้นะครับ อาจจะต้องเล่นมือ
หลังจากที่ผมเล่นมือไปครับก็อย่างที่บอกว่าน้องมารูรูมันไม่ได้กางโล่ครับผมก็เลยให้น้องมารูรูเนี่ยมันกางโล่ทีนี้ก็ไม่มีใครบาดเจ็บเลยครับผมสู้จนครบเฟสสุดท้ายก็ไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายเลยครับมีแค่น้องมารูรูเนี่ยอาจจะบาดเจ็บเล็กน้อย
โอ้โห เหลือครบทุกตัวนะฮะ
และมาถึง turn ของผมครับผมให้น้องอิสกาสับคองูเรียบร้อย
ปาดปัดคองูแตก win We win อพอลโล we win
ทีนี้ผมจะพาไปดูตู้กาชา limited ใหม่ครับผู้คุมกฎขี้อายของตัวละครแพทริเซียซัมเมอร์นะฮะ
ระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมเท่านั้นนะครับรีบไปกดจับจองเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเสกน้องแพทริเซียมาให้ดูนะครับ
ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับจัดไปหนึ่งคลิกสวดมนต์ภาวนากดคลิกหนึ่งทีปั้ง
เฮ้ย ลุงว่ะ สามดาวอะไรเอ่ย เป็น เฮ้ย แตกเลยเหรอ เฮ้ย ได้ง่ายจัดทุกคนเฮ้ยกดแบบทีเผลอดิ ไม่ต้องการันตีก็ได้ครับ rate นี้โหบอกเลยว่าพี่โอ๊ตปล่อย rate นะฮะเฮ้ย งามนะ โอเคนะ ผมก็ได้น้องแพทริเซียมาแล้วนะ เดี๋ยวลองไปดูหน่อยสิว่าคุณสมบัติน้องมีอะไรบ้างไปดูหน่อยสิโอ้โหเราโชคดีจริงๆนะครับทุกคน มาแล้วครับผมแพทริเซียซัมเมอร์โอเคผมจัดไปเลเวลตันสิบสี่ไปเลย นี่เดี๋ยวเอาลงแทนเลยนะครับเดี๋ยวขอดูน้องก่อนว่าน้องแบบเป็นสายไหนนะครับ
จากที่ผมได้ลองอ่าน skill ของน้องแพทริเซียเนี่ย skill ส่วนใหญ่จะเป็น skill ลดอีเทอร์หมดเลยครับลดอีเทอร์สองหน่วยลดอีเทอร์หนึ่งหน่วย
ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่า
มันจะ work ไหมเดี๋ยวเราไปลองเช็คกันเลยดูดีกว่า
นี่เดี๋ยวผมขอลอง skill หน่อยดีน้องแพทริเซียนะครับเป้าหมายเดียวเลือกสู่ด้านหน้าความเสียหายโอกาสสิบเปอร์เซ็นต์แย่งชิงอีเทอร์พลังหนึ่งหน่วยเฮ้ยมีโอกาสแย่งชิงอ๋อดูดพลังอีเทอร์มาเพราะฉะนั้นอันนี้ไว้ที่สอนครับถ้าความเสียหายไปหมดแปดร้อยยี่สิบโอเคงั้นเข้าใจแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราเพิ่มก่อก่อนนะครับ อืม นี่นะครับ แย่งชิงอีเทอร์เดี๋ยวลองดูอีเทอร์เราตอนนี้เราขาดสองนะครับถ้าเราใช้เนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแย่งอีเทอร์มาหนึ่งหน่วยนั่นหมายความว่าถ้าอีกฝั่งเนี่ยถ้าไม่ตายเราจะครบแล้วเนี่ยเราสามารถดูดอีเทอร์มาได้ฮะแต่อันนี้ก็คือดูดไม่ติดอีกความสามารถหนึ่งอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยเดี๋ยวรอดูตานี้ครับน้องมาดูรูปผมโดนโจมตีนี่เกือบจะตายเลยนะครับเรียกได้ว่าปางตายเลยดีกว่ากลางลูกไม่ติดแล้วทุกคนจะดูครับผมจะใช้ท่าไม้ตายของน้องแพทริเซียเนี่ยทุกคนจะเข้าใจคำว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้เป็นยังไงนี่จูเลียเมื่อผมใช้ท่านี้นะครับจะฟื้นฟู หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่เสียไปใน turn ที่แล้วนั่นหมายความว่าน้องมารุรุผมจะกลับมาเลือดเขียว โอ้ ผมบอกเลยว่าของมันต้องมีนะครับนี่แหละเพิ่มเลือดจาก turn ที่แล้วไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องมารุรุผมกลับมา comeback เลยอะคือแบบว่าอยู่กันยาวๆครับตอนนี้น้องแพทริเซียนะครับจากการฟื้นฟูของน้องแพทริเซียเนี่ยทำให้เรารอดพ้นขีดจำกัดมาเลยครับผ่านด่านเป็นที่เรียบร้อย ปัง เสียชีวิตทีนี้ผมจะพาไปลองตัวน้องมารุซัมเมอร์กันดีกว่าครับที่ได้แจกฟรีมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าแจกฟรีนะครับเฉพาะอีเวนต์ซัมเมอร์เท่านั้นนะต้องรีบมาเอากันเดี๋ยวจะลองใช้มารูรุนะฮะที่นี่หลายคนอาจจะงงว่ามันแตกต่างยังไงกับน้องมารูรุใช่ไหมครับก็คือมันไม่ใช่สายป้องกันเลยนะครับน้องมารูรุนี่จะเป็นออกแนวสายโจมตีลด damage นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ให้ดูใน turn แรกเลยนะครับจะรู้ว่าจะติดไหม โอเคนะเดี๋ยวจะให้น้องเอมิลี่เพิ่ม buff ปั๊บอ่าเรียบร้อยนี่นี่ฮะก็ skill จะต่างกับน้องมารูรุนะครับอันนี้คือมารูรุซัมเมอร์นะครับจะเป็นสร้างความเสียหายทางกายภาพหกร้อยสี่สิบเก้านะครับแล้วก็คือเป้าหมายศัตรูกายภาพ skill หนึ่งคิวพลังโจมตีลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn ครับจะต่างจากน้องมารูรุที่เราใช้กันนะครับที่ผมใช้ตัวโล่เนี่ยก็คือจะเป็นการป้องกันอันนี้จะเหมือนทำให้อีกฝั่งเนี่ยพลังโจมตีลดลงนะครับอาจจะลองดูว่ามันจะมีผลไหม ว่ามันจะลดลงจนทำให้เราแบบสามารถกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันอันนี้คือพลังเราต่างกันพอสมควรเลยนะครับ โอ้โอ้โห โอ้โห เออเออลดลง แต่ก็เดี๋ยวฟื้นฟูก่อนนะครับคือมันลดลงสอง turn นะเหลืออีก turn หนึ่งเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ก็มีคิดว่าไม่น่าจะรอดนะครับ หนักหน่วงมากนะฮะ อืม คือลดลงจริงครับแต่ว่ามันก็โดนโจมตีแรงเหมือนเดิมนะครับถ้ามีเกาะก็น่าจะดีกว่านะครับอาจจะลองดู ปังโอ้เรียงชิงอีเทอร์หนึ่งหน่วยสำเร็จไหมไม่สำเร็จฟื้นฟูเลือดทุกคนก่อนปังอ่าทีนี้ก็ นี่ไงพลังป้องกันในภาพลดลงนะครับสับหมูเหมือนหมูสับทีนี้มีเธอนะฮะค่อนข้างที่จะโจมตีแรงครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห what the โอ้โห หายไปสามเลยนะคุณผู้ชม โอเค ทีนี้ก็รู้แล้วครับต้องกดอะไร ยอมแพ้ซะ ก็ประมาณนี้นะครับ skill ของน้องมารูรุซัมเมอร์นะครับ คือมันจะไม่เหมือนกับมามารูรุที่เป็นฝั่งฝั่งของตัวแท้งโดยสมบูรณ์นะครับ จะเป็นอันนี้จะเป็นกึ่งแบบโจมตีนะครับ ก็แนะนำให้น้องไปอยู่แถวหลังดีกว่านะครับ ถึงจะมีโล่เหมือนกันก็ตาม ยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับ ที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ผมพวกบอสใหม่ Green Dragon Black Dragon อีเวนต์ต่างๆนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับ ของแล้วก็ไอเทมแจกฟรีอีกมากมายนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม
Yggdra Chronicle ใครที่ไม่มีอะไรทำรับน้องๆไปดูแลในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม